โอ้โห หนูสถานการณ์ตอนนี้มันอุบาทชาติเปรตมากๆ แกดูตอนนี้ป้อมฉันแตกไม่มีเหลือเรียบร้อยเหลืออยู่อย่างเดียวคือบ้านใหญ่ยังไม่ระเบิดเท่านั้นแหละ ดูสกอร์โอเมก้าอย่างเจตายไปถึง 5 ครั้ง ไม่ต้องถามสกอร์คนอื่นนะจ๊ะ เพราะว่าเอาแค่ตัวเองยังจะไม่รอดเลยยังดีที่จังหวะที่พวกเขาบุกขึ้นป้อมพวกเจเมื่อกี้พวกเจก็ kill ว่าเขาไปได้ถึง 3 นะ ตอนนี้ก็เลยกะจะมาเอา Dark Slayer กัน ทีแรกก็เช็คบน minimap ก็เห็นพวกเขาเนี่ยมากันแค่ 2 เนาะก็เลยคิดว่าน่าจะถูไถไปได้แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวเพื่อนคงมาเติมได้อีกนั่นแหละ แต่กะผิดจ้า กลายเป็นว่าเพื่อนใช้เวลาเคลียร์ super creep นานเป็นนิดนึงกว่าจะมาช่วยเติมไวโอเลตก็ลาสเอาไปได้แถมทีมพวกเขาก็โถมกันเข้ามาเรียบร้อยแน่แหละแทงว่ารักจนเจก็คิดเป็นคนแรกอย่างดีที่ทีมโมเจมาถึงก็สวนกลับไปได้ตอนนี้สงสารก็แต่ฟอเรนติโนสา kill ได้เลยถูกนางมูราตามไปปาดขิดไป ทีนี้ดูเหมือนทีมโมเจกำลังสถานการณ์นำใช่ไหมแต่ตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้น มาดูกันหลังจากที่กาลีปล่อย ulti พินาศแล้วฟอเรนติโนก็รีบชิงหนีในขณะที่ซาตาทูสีไม่ยอมกลับ แล้วเป็นไงล่ะบินไปปิด kill ใครก็ไม่ได้สุดท้ายนางก็เลยคิดเองโหลางไม่ดีซะแล้วแต่ที่ไหนได้ จังหวะนี้เองจ้าอยู่ดีฮายาเตะก็ทลาออกมา แล้วเปิด ulti รำสวยๆเก็บเป็น double kill ไปโอ้โหจังหวะนี้พูดได้คำเดียวว่าสวยพี่สวย แม่ทางสะดวกขนาดนี้แม้ว่าป้อมจะแตก3ทางพอเจ๊เกิดมาเจ๊ก็เลยรีบขึ้นไปเติมฮายาเตะแน่นอนว่าเป้าหมายย่อมเป็นการดันป้อมบนให้แตกไปและแม้ว่ามูราจะพยายามเข้ามาขัดขวางแต่ก็ไม่สามารถต้านทานพลังของฮายาเตะและโอเมก้าอย่างเจได้ แล้วหลังจากนั้นก็เป็นจังหวะที่ God Slayer เกิดจ้า จุดนี้เองเจ๊กะจะเข้าไปเช็คพุ่มแต่กลายเป็นว่าถูกพวกเขาโถมเข้ามาเกือบขิดเลยไม่ล่ะวิ่งหนีกลับบ่อแทบไม่ทัน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าก่อนจะเข้าพุ่มโปรดเช็คให้ดีก่อนนะโว้ยและแน่นอนว่าการที่เจ๊หนีกลับมาแบบนี้ก็ไม่มีใครเป็นกองหน้าจังหวะที่เสียไปส่งให้ทีมฝั่งตรงข้ามได้ God Slayer ไปครอบครองไอ้ยางานเข้าของจริงแล้วแหละทีนี้ ว่าดูเหมือนเจ๊จะคิดว่ามันยังสาแก่ใจไม่พอก็เลยเดินโง่ๆออกไปให้ไวโอเลตกลิ้งเข้ามายิงปิดชีพไปโหที่ราคาชิบหายของจริงแล้วไหมล่ะคะทั้งป้อมแตก3ทาง super creep ไหนจะ God Slayer แล้วอีกฝั่งก็โถมกันเข้ามาขนาดนี้แล้วดูสกอร์ตอนนี้สิจ้าเงินห่าง 4,000 ไม่ได้ object สักอันแล้วจะเอาอะไรไปรอดวะจังหวะนี้ เจ๊ที่คิดอยู่ก็ได้แต่สวดภาวนาในใจพร้อมกับเกิดความคิดว่าโอ้ซาร่ามันจบแล้วครับนายแต่ละวินาทีที่กำลังรอเกิดทุกอย่างก็ประดังประเดเข้ามาดังหาฝนแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับเป็นสปิริตอันน่าชื่นชมนั่นคือ เพื่อนร่วมทีมของเจ๊ต่อสู้อย่างมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ พวกเขารีดทุกศักยภาพที่มีออกมาเพื่อกันบ้านจังหวะนี้เองฮายาเตะก็มองเห็นแสงสว่างท่ามกลางหาฝนเขาเข้าไปรำทีเดียวเก็บแอนเนตกับกาลีเป็น double kill ไปเมื่อเจ๊เกิดมาเจ๊ก็รีบเข้าไปสกัดไม่ให้ยีน่าตีบ้านของพวกเราได้ แน่นอนว่าฮายาเตะได้ยีน่าเป็น triple kill ของเขา อย่างไรก็ตามสถานการณ์ตอนนี้ยังเรียกว่าฟ้าหลังฝนไม่ได้ แน่นอนว่านาทีนี้ทุกคนย่อมกดดันเพราะถ้าพลาดไปหนึ่งครั้งอาจจะหมายถึงป้อมใหญ่ที่แตกสลาย ใครจะไปคาดคิดว่าอยู่ดีๆเจ๊จะใช้ flicker เปิด ulti เข้าไป ซึ่งการกระทำนั้นไม่ได้เกิดผลอะไรเลยเว้ยคำถามคือทำไปทำไมวะกูนาทีนั้นอยากหยุมหัวตัวเองมากแต่ทุกอย่างก็ต้องดำเนินต่อไปผลของการเข้า team fight ที่เจ๊เปิดผิดจังหวะนั้นทำให้เหลือแค่เจ๊กับฟลอเรนติโนเท่านั้นที่รอดชีวิตขอโทษจ้าสองคนที่เหลือรอดนี้ไม่ได้เคี้ยวง่ายๆนะสุดท้ายแล้วทั้งสองก็เลยคิดไปด้วยพลังของฟลอเรนติโนและโอเมก้าซึ่งมันเป็นการคิดที่โคตรคุ้มค่าเพราะมันเป็นนาทีที่ God Slayer เกิดแล้วจ้าดังนั้นแล้วพอเพื่อนร่วมทีมเจ๊เกิดมาครบพวกเราก็รีบมุ่งมาเอา God Slayer ชัดเจนว่าฝั่งตรงข้ามย่อมต้องพยายามขัดขวางแต่จะหนูแต่คิวเล่นทีมเจ๊ไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปเพราะหลังจากเขาไม่ได้ object อะไรเลยในตลอดเวลาที่เล่นมาในที่สุดเขาก็สามารถเก็บ God Slayer ตัวนี้ไปได้และแล้วหลังจากที่เกือบจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ทีมของเจ๊ก็สามารถพลิกสถานการณ์กลับกลายมาเป็นฝ่าย victory ไปได้อย่างสวยงามนาทีนี้ก็ต้องยกเครดิตให้กับเพื่อนร่วมทีมทุกคนที่สู้ไม่ถอยและโดยเฉพาะฮายาเตะคุงที่เจ๊ต้องขออวยยศให้ว่าเป็น the แบกประจำตี้ใช่แล้วจ้าเจ๊กดดูโอมากับเขานะส่วนโอเมก้าอย่างเจ๊นะเหรอมีตำแหน่งเดียวที่เจ๊จะมอบให้จ้ะนั่นคือตำแหน่งไปพักก่อน